หนังสือเสียงเรื่องจอมโจรชอลิ้วเฮียงตอนที่สองพายุทะเลทรายบทที่สิบหกการคาดการของขุนโจร ขณะที่โอที่หวยรอคอยความตายคาดฝันไม่ถึงว่าชอลิ้วเฮียงกับกีเปียงงังเฝ้ามองมันอยู่ระแวกใกล้เคียงชอลิ้วเฮียงกับกีเปียงงังอยู่ในเรือปีศาจที่ห่างไปสิบกว่าวาเท่านั้นเอง ทั้งสองและหนึ่งหยดแดงถูกเคลื่อนย้ายจากเรืออีกลำหนึ่งมายังเรืออีกลำหนึ่ง ทั้งนี้เพราะกวนอิมศิลาต้องการดูแลพวกมันเป็นอย่างดีแต่ทั้งสองหาได้พบเห็นกวนอิมศิลาไม่โอที่หวยเข้าใจว่า คนชุดขาวคือกวนอิมศิลาซึ่งความจริงนางเพียงเป็นศิษย์ของกวนอิมศิลากวนอิมศิลาจากไปแต่แรกแล้ว ร่องรอยของนางเร้นลับยิ่งมิเพียงไม่มาอย่างเร่งร้อน มิหนำซ้ำ ไม่มีผู้ใดทราบว่านางมาจากที่ใดคิดไปยังที่ใดยามนี้จอลิ้วเฮียงกับกีเปียงงังอยู่ในห้องท้องเรือของเรือลำนี้มิหนำซ้ำนั่งอยู่ที่ปากทางเข้าออกท้องเรือ เริ่มมองผ่านม่านมุกออกไปสามารถมองเห็นโอที่ห่วยได้แต่ทั้งสองย่อมไม่อาจเคลื่อนไหวและไม่กล้าร้องเรียกด้วยเสียงอันดังทั้งนี้เพราะทั้งสองทราบว่าโอที่ห่วยไม่มีปัญญาช่วยเหลือพวกเขานอกจากนั้นคนชุดขาวยังกล่าวกับทั้งสองว่าหากพวกท่านร่ำร้องดังๆก็ไม่มีประโยชน์รังแต่เร่งรัดให้โอที่ห่วยตายเร็วกว่าเดิมดังนั้นพวกท่านยังคงปิดปากไว้ซึ่งความจริงประการนี้ นางมิต้องบ่งบอกชอลิ้วเฮียงก็ทราบกระจ่างดีแต่ทั้งสองไม่ได้ปิดปากลงทั้งสองพอเห็นสภาพของโอที่หวยสร้างความขุ่นเคืองใจอยู่บ้างชอลิ้วเฮียงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ดูท่าทีมันถูกสุราทำร้ายอีก กีเปียงงังกล่าวว่าหากมันไม่ตายใต้สุรายังประหลาดมากแล้วหนึ่งหยดแดงพลันกล่าวว่าแต่มันประเสริฐยิ่งมันไม่กลัวตายกีเปียงงังแค่นหัวรอกกล่าวว่า <laughs> ไม่กลัวตายก็ประเสริฐนักหรือตัวโง่งมกับคนปัญญาอ่อนล้วนไม่กลัวตายหนึ่งหยดแดงกล่าวเสียงเย็นชาว่าผู้ที่ไม่กลัวตายย่อมประเสริฐกว่าคนที่กลัวตายชอลิ้วเฮียงยิ้มพลางกล่าวว่า พวกท่านทั้งสองทุ่มเถียงอันใดครั้งนี้มันต้องไม่ตายแน่นอนกีเปียงงังกล่าวว่าท่านอาศัยอะไรเข้าใจว่าผู้อื่นไม่ฆ่ามันหรือคำถามนี้แทบกล่าวพร้อมกับคนชุดขาวนั้นทั้งสองมิเพียงกล่าววาจาประโยคเดียวกันมิหนำซ้ำน้ำเสียงก็ใกล้เคียงกันชอลิ้วเฮียงกล่าวว่า หากนางฆ่าเสี่ยวโอวงเล็บโอน้อย จะให้ผู้ใดนำดาวสุกนิรันดร์นั้นกลับไป เขาได้ยินคำพูดของคนชุดขาวที่เบื้องนอกจึงกล่าวเสริมว่า ท่านได้ยินหรือไม่ คนตายไม่มีปัญญานำสิ่งของกลับไป กีเปียงงังกล่าวว่า ท่านทราบได้อย่างไรว่านางต้องการให้เสี่ยวโอนำสิ่งของกลับไป จอลิ้วเฮียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า หากไม่มีผู้นำดาวสุกนิรันดร์กลับไป ไหนเลยล่อลวงให้อ้วงเอี้ยเลอะเลือนนั้นบ่งบอกความลับออกมา กีเปียงงังแม้ไม่เชื่อคำพูดของชอลิ้วเฮียงอยู่บ้างแต่ก็มิอาจไม่เชื่อทั้งนี้เพราะกีเปียงงังเห็นคนชุดขาวเดินกลับมาแล้วโอที่หวยยังคงมีชีวิตอยู่ชอลิ้วเฮียงทอดถอนใจพึมพำว่า หวังว่าอ้วงเอี้ยเลอะเลือนนั้น อย่าได้เลอะเลือนจนบ่งบอกความลับของมันออกมาจริงๆไม่เช่นนั้นมีเพียงแต่เขาเองต้องเสียชีวิตเกรงว่าเสี่ยวโอพลอยพลีชีวิตด้วยกีเปียงงังอดถามไม่ได้ว่าเพราะเหตุใดชอลิ้วเฮียงกล่าวว่า ยามนี้กวนอิมศิลาคงทราบแล้วว่าตัวเองไม่มีปัญญาบีบบังคับราชันกุยจือบอกความลับนั้นออกมาแต่นางเห็นว่าราชันกุยจือไม่แน่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากเสี่ยวโอ ตอนนี้ นางเมื่อเห็นว่าเสี่ยวโอมีประโยชน์ใช้สอย ย่อมไม่อาจหักใจฆ่ามัน กีเปียงงังไม่กล่าวกระไรอีกแต่อธิษฐานในใจหวังว่าราชันกุยจือไม่บ่งบอกความลับออกมาคนชุดขาวจากไปแล้วเรือปีศาจก็แล่นจากไปแล้วยามนี้โอที่หวยค่อยเริ่มหวาดกลัวขึ้นมาโอที่หวยยังไม่เชื่อว่าตัวเองมีชีวิตรอดมาได้กวนอิมศิลาไม่มีเหตุผลที่ไม่ฆ่ามันจริงๆ แต่กวนอิมศิลาพานไม่ฆ่ามันมีเพียงไม่ฆ่ามันกลับทิ้งดาวสุกนิรันดร์ไว้กวนอิมศิลาเป็นคนรักษาคำพูดถึงเพียงนี้หรือ โอที่หวยไม่ยอมเชื่อแต่มิอาจไม่เชื่อวิการยังคล้อยดึกความหนาวยิ่งหนาหนักโอที่หวยหนาวเย็นจนร่างสั่นระริกยามนี้ฤทธิ์ยาที่ผสมในสุราแม้จางหายทีละน้อยโอที่หวยแม้เคลื่อนไหวได้ทีละน้อยแต่ร่างยังอ่อนระทวยอูฐก็แตกตื่นจนเตลิดหนีไปแต่แรกโอที่หวยทราบดีว่า ตัวเองไม่มีปัญญาตัดผ่านทะเลทรายห้าสิบลี้เดินทางกลับไป หากเป็นตอนกลางวันขณะที่มีเรี่ยวแรงโอที่หวยสามารถเดินกลับไปหรือไม่ ยังเป็นปัญหาอยู่อย่าว่าแต่ยามนี้คล้อยดึกถึงเพียงนี้ พลังฝีมือของมันก็แทบเสื่อมสูญสิ้น ดาวสุกนิรันดร์อยู่ในอกเสื้อของมันโอที่หวยไม่อาจเสี่ยงอันตรายเกินไปเมื่อถึงตอนท้ายโอที่หวยหนาวสั่นจนทนทานไม่ได้เสาะหาต้นน้ำไม้รวกจากรอบข้างเลือกทำเลอับลมอันมิดชิดในระหว่างซอกหินก่อไฟกองหนึ่งท้องทะเลทรายก็มีประโยชน์ประการหนึ่งนั่นคือก่อไฟได้โดยง่ายทั้งนี้เพราะพืชพันธุ์ในทะเลทรายมีความแห้งกรังยิ่งโอที่หวยพึมพำว่าเกรงว่านี่เป็นประโยชน์เพียงหนึ่งเดียวแล้วซุ้มเสียงของมันพลันชะงักขาดหายลุกขึ้นยืนช้าๆจากนั้นย่อตัวลงใหม่เบิกตาจ้องมองก้อนหินที่ด้านตรงข้ามก้อนหนึ่งต่อให้มันเผชิญหน้ากับหญิงงามที่เปลือยเปล่านางหนึ่ง ก็ไม่มองดูด้วยความสนใจถึงเพียงนี้แต่นี่เพียงเป็นก้อนหินที่ถูกลมพัดกลัดกล่อนก้อนหนึ่งแสงไฟแลบแปลบปลาบดวงตาโอที่หวยก็เป็นประกายที่แท้บนก้อนหินถูกย้อมเป็นสีดำสีเหลืองอยู่บ้างยังมีเนื้อกาวที่ผนึกแข็งตัวอยู่หลายหยดคล้ายกับเป็นกาวที่เคี่ยวจากหนังวัวอย่างดีนี่ความจริงไม่ใช่สิ่งของที่แปลกประหลาดอันใดแต่กลางทะเลทรายอันเวิงว้างในซอกมุมที่เปลี่ยวร้างเช่นนี้กลับพบสิ่งเหล่านี้นับว่าประหลาดมากแล้วอย่าว่าแต่โอที่หวยจะอย่างไรเป็นนักเลงเก่าผู้หนึ่งมาดแม้นตัวเองไม่รู้จักวิชาปลอมแปลงโฉมแต่ก็ดูออกว่า สิ่งของเหล่านี้ใช้สำหรับปลอมแปลงโฉม เป็นผู้ใดรุดมาปลอมแปลงโฉมในที่นี้บนร่างชอลิ้วเฮียงต้องพกนำสิ่งเหล่านี้ติดตัวอยู่เสมอโอที่หวยระบายลมจากปากยาวๆพึมพำว่า เฮ้ยที่แท้ตัวเลือดเท่าเคยมายังที่นี้แต่มันใหญ่ต้องปลอมแปลงโฉมดูจากสีสันที่มันใช้มีทั้งเหลืองและดำหรือว่ามันถูกสตรีตามพัวพันจนหวาดกลัวจึงปลอมเป็นตัวอัปลักษณ์ตนหนึ่งนึกถึงตอนนี้มันเองอดหัวเราะออกมาไม่ได้แต่เรื่องราวมิน่าหัวเราะแม้แต่น้อยชอลิ้วเฮียงคงตกอยู่ในห้วงอันตรายไม่เช่นนั้นก็ไม่ปลอมแปลงโฉม อย่าว่าแต่หลังจากที่ปลอมแปลงโฉม ก็ไม่มีข่าวคราวใด โอที่หวยขมวดคิ้วลงมือเคลื่อนย้ายก้อนหินนี้แต่ละก้อนหินไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อยโอที่หวยไม่ท้อแท้ใจเคลื่อนย้ายก้อนหินอีกก้อนหนึ่งก้อนหินนี้ถูกโอที่หวยเคลื่อนย้ายออกมา ทรายที่เบื้องล่างอ่อนร่วน โอที่หวยลงมือขุด ไม่นานก็พบสิ่งของที่สร้างความแตกตื่นทั้งยินดีให้แก่มันห่อใหญ่ ในห่อผ้ามีผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งที่มุมผ้าปักอักษรคำว่าเค้กยังมีขวดไม้ใบเล็กๆพอเปิดจุกออกก็ปรากฏกลิ่นหอมของอุกกิมเฮียงวงเล็บดอกทิวลิปอันเจือจางระเหยออกมาขุนโจรทิ้งกลิ่นหอมกลางวิกาลชอลิ้วเฮียงความจริงพกพากลิ่นหอมนี้ติดตัวตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีไข่มุกสีดำลูกหนึ่ง พู่กันคู่หนึ่งมุกทองคำลูกหนึ่งประแจพวงใหญ่ ขวดยานัด มรกตใบหนึ่ง มีดเงินเล็กๆเล่มหนึ่ง ที่น่าประหลาดที่สุดก็คือในห่อผ้ายังมีรองเท้าสีแดงสด ปักลวดลายปทุมมาร ที่อิสตรีสวมใส่ในห้องนอนข้างหนึ่ง ตัวเอี้ยมสีชมพูปักรูปดอกโบตันตัวหนึ่ง โอที่หัวยิ้มพลางพรึมพำว่า ขวดไม้ใบน้อยไข่มุกสีดำผ้าเช็ดหน้าย่อมเป็นของตัวเลือดเท่า แต่คำเค้ก ที่ปักอยู่บนผ้าเช็ดหน้าเป็นใครหรือว่าหรือว่ามันเป็นนามส่วนตัวของกงจู้มากรัก <laughs> ตัวเลือดเท่ามีความสามารถจริงๆกลับทำให้อิสตรีมอบของมั่นหมายรักให้แค่มัน พู่กันสะท้อนประกายใต้แสงไฟ พู่กันคู่นี้มิเพียงมีน้ำหนักมากกว่าชนิดที่เคยพบเห็นในยุทธจักรมีหนำซ้ำยังจัดทำด้วยความประณีตเป็นพิเศษโอที่หวยพึมพำอีกว่า พู่กัน ขวดยานัดประแจ มีดเงินและมุกทองคำคงเป็นของไก่แจ้ตายแล้ว คนผู้นี้พิริพิไรราวอิสตรีกระทั่งประแจยังพกติดตัว หรือกลัวว่ามันพอออกเดินทางผู้อื่นจะเปิดไขประตูห้องของมันขโมยสิ่งของมันไป <laughs> ดูท่ามันสมควรเปลี่ยนชื่อเป็นปีศาจตระหนี่แล้วมันเองไม่เคยพกประแจติดตัวดังนั้นพอเห็นผู้อื่นพกประแจรู้สึกหน้าหัวร่อยิ่ง หวนนึกถึงชอลิ้วเฮียงเสาะพบกีเปียงงังแล้ว ยิ่งเบิกบานใจกว่าเดิมตบมือคราหนึ่งรำพึงว่า <laughs> คนทั้งสองนี้เมื่อรวมตัวกันต่อให้ฟ้าถล่มลงมายังแบกรับไว้ได้เรายังห่วงใยอันใดแต่รองเท้าผ้าสีแดงกับตัวเอี้ยมปักลายดอกไม้เป็นของผู้ใดโอที่หวยขมวดคิ้วหรือว่าตัวเลือดเท่าสอบพบคนรักใหม่อีกแต่ต่อให้เป็นเช่นนั้น ก็ไม่ต้องหยิบฉวยตัวเอี้ยมของผู้อื่นมา ตัวเลือดเท่าไฉนกลับกลายเป็นคนต่ำช้าลามกถึงเพียงนี้ มันยกตัวเอี้ยมขึ้นสูดดม ต้องแลบลิ้นออกมาอุทานว่าหอมยิ่งนักโอที่หวยพลันพบ ว่ากลิ่นหอมที่คุ้นจมูกยิ่ง พลันฉุกคิดถึงเหตุการณ์ที่หลอกลวงนางบำเรอทั้งสองของกีเปียงงังออกจากบ้านมาที่แท้กีเปียงงังกลับซุกซ่อนข้าวของประจำตัวของนางบำเรอทั้งสองติดตัวเพื่อปลอบประโลมความคิดถึง โอที่หวยถึงกับหัวเราะออกมาร้องว่า <laughs> ที่แท้กีซิงแซ วงเล็บท่านผู้แซ่กีผู้เคร่งขรึมของพวกเรากลับเป็นเผ่าพันธุ์อันมากรักพลันก็ได้ยินซุ้มเสียงหนึ่งดังว่ามากรักย่อมดีกว่าไร้รักใช่หรือไม่คำมากรักย่อมดีกว่าไร้รักเป็นถ้อยคำที่ซาบซึ้งตราตรึงถึงเพียงไหนมีหนำซ้ำคำพูดนี้ยังกล่าวด้วยซุ้มเสียงสดใสไพเราะดุจนกขมิ้นเริงไพรยิ่งชวนให้ผู้คนวาบหวิวหวั่นไหวแต่โอที่หวยในยามนี้พอได้ยินคำพูดนี้กลับใจหายวาบถามโพล่งว่าผู้ใด ซุ้มเสียงของคนชุดขาวเมื่อครู่ก็อ่อนหวานยิ่งแต่ตอนฆ่าคนไม่อ่อนหวานแม้แต่น้อยโอที่หวยรู้สึกว่าซุ้มเสียงนี้ยังน่ากลัวกว่าเสียงล่อแตกอีกซุ้มเสียงสดใสนั้นดังว่าโอใต้เองหงวงเล็บผู้กล้าหาญแซ่โออันยิ่งใหญ่ฉะไหนกลายเป็นขวัญอ่อนถึงเพียงนี้พร้อมกับเสียงดัง ก็ปรากฏคนผู้หนึ่งเดินอ้อมออกมาจากหลังโขดหินกับเป็นปีแป้กงจู้ โอที่หวยระบายลมหายใจคำหนึ่งฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าที่แท้เป็นท่านท่านไม่อยู่บ้านดีดปีแป้วงเล็บกีตาร์จีนวิ่งมาที่นี้ทำอะไรปีแป้กงจู้กล่าวเสียงอ้อยอิงว่าปีแป้ไร้ผู้รู้ซึ่งดนตรีการชื่นชมรับฟัง ยังคงอย่าได้ดีดแล้ว ไม่ดีดปีแป้ ท่านไม่มีเรื่องอื่นให้กระทำหรือปีแป้กงจู้ถลึงตามองโอที่หวยกล่าวว่าท่านอย่าได้เข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่มีเรื่องราวออกมาวิ่งเล่นเวลาเช่นนี้ข้าพเจ้าไม่รู้จักนอนพักผ่อนในกระโจมหรือแต่อ้วงหุยบอกต่อข้าพเจ้าว่า โอจังสือ วงเล็บผู้เข้มแข็งแซ่โอแม้มีฝีมือกล้าแข็งน่าเสียดายที่เป็นกระสอบหญ้าฟางวงเล็บแผลงเป็นไม่มีมันสมองไม่แน่ว่าจะหลงกลเจ้ายังคงติดตามไปดูแลเถอะ ดังนั้นข้าพเจ้าได้แต่รุดมา หากโอที่หวยไม่ได้หลงกลผู้อื่นอาจยังไม่มีโทสะเท่าใดแต่มันพลาดท่าหลงกลจริงๆพอฟังเท่ากับถูกผู้คนสะกิดแผลเก่าขึ้นมาปีแป้กงจู้ไม่ทันกล่าวจบโอที่หวยก็ขุ่นแค้นจนหน้าแดงฉานคอพองร้องว่าข้าพเจ้าเป็นกระสอบฟางข้าว ท่านเป็นอะไรหมอนปักลายดอกไม้วงเล็บแผลงเป็นคนมีแต่เปลือกนอกสวยงามหรือ ปีแป้กงจู้ กล่าวอย่างเฉยชาว่า ท่านมิต้องอาละวาดใส่ข้าพเจ้าคำพูดนี้มิใช่ข้าพเจ้าเป็นคนกล่าว หากท่านไม่ยอมรับนับถือ ใหญ่ไม่ไปคิดบัญชีกับคนกล่าววาจานี้ นางยิ้มพลางแล้วกล่าวสืบต่อเกรงว่าท่านพอพบพานผู้อื่น กระทั่งวาจาก็ไม่อาจกล่าวจากปากได้โอที่หวยขุ่นแค้นจนหอบหายใจ ไม่อาจกล่าววาจาออกมาจริงๆปีแป้กงจู้กล่าวอีกว่าข้าพเจ้ามุ่งสู่ทิศตะวันตก หาพวกท่านไม่พบ เดินฝ่าความเหน็บหนาววนเวียนอยู่หลายรอบค่อยพบเห็นแสงไฟในที่นี้ ข้าพเจ้ากลิ่งเกรงว่าเป็นผู้อื่นจึงสั่งคนรอคอยอยู่แต่ไกล ตัวเองลอบเร้นกายเข้ามา โอที่หวยร้องดังๆว่าท่านมิต้องอธิบายแต่อย่างไรข้าพเจ้าทราบว่าท่านมีโรคประจำตัวทุกครั้งต้องลับๆล่อๆมาพบผ่านคนปีแป้กงจู้สวนว่าท่านไม่ต้องอาละวาดใส่ข้าพเจ้าอยู่ร่ำไปข้าพเจ้าตอแยท่านในที่ใด ปีแป้กงจู้ถลึงมองโอที่หวยชั่วขณะพลันก็ยิ้มออกมากล่าวเสียงนุ่มนวลว่าต่อให้ข้าพเจ้าไม่ได้แต่งงานกับท่านท่านก็มิต้องพอพบหน้าข้าพเจ้าพลันบันดาลโทสะโอที่หวยหน้าแดงฉานคอพองอีกค่ะปีแป้กงจู้กล่าวเสียงอ่อนหวานว่า หากท่านปฏิบัติต่อข้าพเจ้าเช่นนี้แสดงว่าท่านลอบหลงรักข้าพเจ้าดังนั้นจึงมีโทสะที่ข้าพเจ้า ไม่แต่งงานกับท่านและอิจฉาตัวเลือดเท่านั้น โอที่หวยถลึงมองนางพลันก็หัวเราะดังๆออกมาบ้างกล่าวว่า <laughs> สตรีเช่นท่านหากแต่งงานกับข้าพเจ้าจริงๆข้าพเจ้าไม่ถูกท่านก่อกวนจนคลั่งใจตายก็แปลกไปแล้ว ปีแป้กงจู้แบบปากกล่าวว่า รับประทานองุ่นไม่ได้ ก็ตำหนิว่าองุ่นเปรี้ยว ช่างไม่มีความเข้มแข็งเลย ตำนานเรื่ององุ่นเปรี้ยวเป็นนิทานสุภาษิตของประเทศตะวันตกโอที่หวยความจริงไม่เข้าใจดังนั้นไม่มีโทสะเท่าใด มันความจริงคิดบอกเล่าเหตุการณ์ที่แลกเปลี่ยนดาวสุกนิรันดร์กลับมา ยามนี้ผ่านไม่บอกกล่าวความจริงคิดจากไปยามนี้ไม่จากไปแล้วปีแป้กงจู้ก็ไม่ถามไถ่และไม่จากไปกลับสุดนั่งลงบนโขดหินหลวงขวดสุราสีเงินจากอกเสื้อใบหนึ่ง ใช้จุกขวดต่างถ้วยสุรา รินเองดื่มเองพึมพำว่า อากาศหนาวถึงเพียงนี้หากไม่ดื่มสุราสักถ้วยต้านความหนาวคงต้องถูกแช่แข็งเป็นปลาตายแล้ว โอที่หวยก็ส่งเสียงพึมพำว่า หากมีคนคิดใช้สุรากระตุ้นโทสะข้าพเจ้าอย่างนั้นก็ผิดอย่างมหันต์ข้าพเจ้าเพิ่งหลงกลเพราะดื่มสุรายามนี้พอเห็นสุราก็ปวดศีรษะขึ้นมา ปากแม้กล่าวเช่นนี้แท้ที่จริงไม่ปวดศีรษะแม้แต่น้อยกลับคันที่หัวใจพยาธิสุราในท้องเริ่มอาละวาดอีกคราแต่มันเพิ่งทุ่มเถียงกับผู้อื่นไหนเลยออกปากขอสุราดื่มได้ โอที่หวยได้แต่ข่มกลั้นไว้ จงใจไม่เหลือบแลนางปีแป้กงจู้มิเพียงดื่มเป็นเสียงดังจิกจัก มิหนำซ้ำพึมพำไม่ขาดปากว่าสุรานี้ไม่เลวจริงๆพอดื่มลงไปรู้สึกอบอุ่นสบายไปทั่วร่างโอที่หวยอดร้องดังๆไม่ได้ว่าอิสตรีดื่มสุรากลับดื่มดังจิกจักช่างไม่มีมารยาทนัก ปีแป้กงจู้กล่าวเสียงอ่อนหวานว่าข้าพเจ้าจงใจไม่มีมารยาทเพื่อก่อกวนให้คนมีมารยาทคลั่งใจตาย โอที่หวยใกล้คลั่งใจตายจริงๆกรอกตาตลบหนึ่งพันเหลือบเห็นผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นต้องตากระจ่างวูบหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาคลี่กลางใต้แสงไฟพึมพำว่า ผ้าเช็ดหน้าเก่าขาดผืนนี้ใช้สั่งน้ำมูกก็ไม่เลวไม่ทันกล่าวจบปีแป้กงจู้ก็กระโดดปราดขึ้นโถมเข้ามาร้องว่าท่านผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ท่านได้จากที่ใด เก็บได้มาปีแป้กงจู้กล่าวเสียงสั่นสะท้านว่ารีบรีบคืนแก่ข้าพเจ้าคืนแก่ท่านยายต้องคืนแก่ท่านหรือว่าเป็นของท่านปีแป้กงจู้หน้าแดงขึ้นมากล่าวว่าเป็นเป็นของข้าพเจ้าแล้วจะเป็นไร อย่างนั้นประหลาดมากแล้ว มีอันใดน่าประหลาดโอที่หวยกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ยินตัวเลือดเท่านั้นบอกว่า บ่อแม้แชวงเล็บยักษ์สีนั้นหลงงมงายเองเข้าใจว่าข้าพเจ้าจะเก็บรักษาผ้าเช็ดหน้าเก่าขาดผืนนี้ให้ดีหรือว่าท่านเป็นบ่อแม้แชนั้นปีแป้กงจู้กระทั่งขอบตายังแดงก่ำขยี้เท้าร้องว่าผายลมท่านท่านไม่ใช่ผู้คนโอที่หวยกล่าวเสียงเนิบนาบว่า ท่านมิต้องอาละวาดใส่ข้าพเจ้าคำพูดนี้ไม่ใช่ข้าพเจ้าเป็นคนกล่าวหากท่านไม่ยอมรับนับถือยายไม่ไปคิดบัญชีกับคนกล่าววาจานี้มันหัวเราะฮาฮาแล้วกล่าวสืบต่อ <laughs> เกรงว่า พอพบผ่านคนผู้นั้นกระทั่งวาจาก็ไม่อาจกล่าวจากปากได้ ปีแป้กงจู้พลันฟุบล่างกับพื้นเปล่งเสียงร้องไห้ออกมาโอที่หวยกลับตะลึงลานกับที่ มันความจริงเพียงคิดกระตุ้นโทสะนางเห็นนางเศร้าเสียใจถึงเพียงนี้ได้แต่เดินเข้าไปยิ้มประจบกล่าวว่าท่านอย่าได้เศร้าเสียใจข้าพเจ้าเพียงหลอกลวงท่าน ปีแป้กงจู้ยังคงปิดหน้าร่ำไห้ไม่แยแสสนใจโอที่หวยโอที่หวยจึงกล่าว นี่เป็นข้าพเจ้าไม่ดีข้าพเจ้าสมควรตายตัวเลือดเท่าไม่ได้บอกว่าท่านเป็นบ้อแม้แชยิ่งไม่ได้บอกว่าท่านหลงงมงายเอง ล้วนเป็นข้าพเจ้าตัวบัดซบกล่าวเหลวไหล ปีแป้กงจู้ร่ำไห้รำพันว่าแต่ว่าเขาไฉนทิ้งขว้างสิ่งของที่ข้าพเจ้ากำนันให้แก่เขาโดยไม่แยแส โอที่หวยกล่าวว่านี่เพียงเพราะมันกล่าววาจาจนลิ้นแทบเปื่อยขาดค่อยบอกกล่าวเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดสุดท้ายทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ตอนนี้ไม่ว่าท่านจะด่าว่าข้าพเจ้าอย่างไรหาเป็นไรไม่เพียงวิงวอนท่านอย่าร่ำไห้อีกต่อไปได้หรือไม่ ปีแป้กงจู้ยกมือขยี้ตากล่าวว่าหากท่านยอมรับว่าท่านเป็นตัวบัดซบชั้นพิเศษข้าพเจ้าจะไม่ร่ำไห้ ข้าพเจ้าจะยอมรับแต่แรกแล้ว โอ้ปีแป้กงจู้ขบริมฝีปากกล่าวว่า ในเมื่อยอมรับไฉนทอดถอนใจ หรือว่า ไม่ยินยอมพร้อมใจ โอที่ห่วย ยกมือขยี้จมูกพึมพำว่าข้าพเจ้ายินยอมพร้อมใจยอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นตัวบัดซบพอใจแล้วหรือไม่ โอ้ย หากจะผิดก็ผิดที่ข้าพเจ้าเป็นบุรุษบุรุษด่าสตรีนับเป็นตัวบัดซบ ต่อให้สตรีด่าบุรุษเป็นกระสอบฟางข้าวก็หาเป็นไรไม่ ทั้งนี้เพราะสตรีรู้จักร่ำไห้ ความสามารถนี้ยากที่บุรุษจะเรียนรู้ได้ ปีแป้กงจู้ถลึงตาใส่แล้วกล่าวว่า ท่านว่าอะไรลองบอกอีกเที่ยวหนึ่งโอที่หวยฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกว่าบุรุษล้วนเป็นตัวบัดซบ สตรีเป็นตัวดีเป็นคนที่น่ารัก ปีแป้กงจู้ยิ้มออกมากล่าวว่าคำพูดนี้ค่อยพอใช้ได้นางยิ้มพลางยัดขวดสุราไปในมือโอที่ห่วยแต่สายตาพอเหลือบเห็นสิ่งของบนพื้นกองนั้นรอยยิ้มพลันสลายคลายสีหน้าก็เคร่งเครียดขึ้นมา โอที่ห่วยยังพึมพำอย่างยิ้มแย้มว่า หากยอมรับว่าเป็นตัวบัดซบก็มีสุราดื่มข้าพเจ้ายอมรับวันละครั้งก็หาเป็นไรไม่ ขณะจะกรอกสุราเข้าปากหาคาดไม่ว่าปีแป้กงจู้ช่วงชิงขวดสุรากลับไปกล่าวว่าข้าพเจ้าเปลี่ยนความตั้งใจแล้วสุราไม่อาจให้ท่านดื่ม ท่าน ท่านไม่เห็นว่าเปลี่ยนความตั้งใจเร็วเกินไปหรือปีแป้กงจู้ซักถามว่าสิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นของตัวเลือดเท่าใช่หรือไม่ โอที่หวยหัวร่อออกมาแล้วกล่าวว่ารองเท้าผ้ากับตัวเอี้ยมเป็นของไก่แจ้ตาย ท่านอย่าได้หึงหวงไปท่านพอหึงหวงข้าพเจ้าก็ไม่มีสุราดื่มแล้ว ปีแป้กงจู้ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้หมายความเช่นนั้นท่านลองนึกดูตัวเลือดเท่าพกนำสิ่งของเหล่านี้ติดตัวตลอดเวลายามนี้กลับถูกฝังอยู่ใต้พื้นทราย โอที่หวยชิงกล่าวว่านั่นเป็นเพราะมันคิดปลอมแปลงโฉมหากพกนำพาสิ่งเหล่านี้ติดตัวจะเปิดเผยศักดิ์ศรีออกไป ท่านลองนึกต่อไปสิ่งของเหล่านี้ซ่อนอยู่ในตัวเขา ผู้อื่นไหนเลยพบเห็นได้นอกจากเขาสำนึกตัวว่าการเดินทางครั้งนี้อาจถูกผู้คนฆ่ากุมไว้ โอที่หวยหน้าแปรเปลี่ยนไปแล้วกล่าวว่ามีผิดข้าพเจ้าไม่อาจดื่มสุราอีกจริงๆหากไม่ใช่พวกเขาสำนึกตัวว่าการเดินทางครั้งนี้เปี่ยมอันตรายไก่แจ้ตายคงไม่ล้วงสิ่งของที่เก็บซ่อนอย่างมิดชิดออกมา เป็นเช่นนั้นจริง โอที่หวยยกมือตบท้ายทอยตัวเองกล่าวว่า เฮ้ยสตรีละเอียดรอบคอบกว่าบุรุษจริงๆ ปัญหาสำคัญเช่นนี้ข้าพเจ้ากลับไม่ทันได้คิดปีแป้กงจู้กล่าวเสียงอ้อยอิงว่านี่ไม่ใช่สตรีละเอียดรอบคอบกว่าบุรุษ เพียงแต่สตรีกังวลสนใจต่อบุคคลที่นางชมชอบเป็นพิเศษเท่านั้น โอที่หวยกระโดดปราดขึ้นล้วงเอาดาวสุกนิรันดร์นั้นออกมายัดไปในมือปีแป้กงจู้กล่าวว่านี่เป็นดาวสุกนิรันดร์ท่านรีบนำกลับไปเถอะปีแป้กงจู้ถามว่า ท่านเล่าข้าพเจ้าต้องไปตามหาตัวเลือดเท่าก่อนแต่ท่านรับปากอ้วงหุยว่าจะจัดส่งสิ่งของนี้กลับไปโอที่หวยกระทืบเท้าร้องว่ามีผิดข้าพเจ้ายังรับปากนางหลายประการแต่ข้าพเจ้าเมื่อทราบว่าตัวเลือดเท่ากับไก่แจ้ตายมีภัยต่อให้เป็นเรื่องใหญ่เทียมฟ้าได้แต่ปล่อยวางอยู่ด้านข้างปีแป้กงจู้กลอกตาคู่งามก้มศีรษะแล้วกล่าวว่าเราท่านเมื่อทราบข่าวว่ามีภัยข้าพเจ้ายังสามารถกลับไปอย่างวางใจหรือโอที่หวยงงงันวูบอีกกล่าวว่าท่านคิดติดตามข้าพเจ้าไปหรืออืมโอที่หวยถามว่าอย่างนั้นดาวศุกร์นิรันดร์นี้เล่าท่านเองบอกว่าต่อให้เป็นเรื่องใหญ่เทียมฟ้าก็สามารถปล่อยวางอยู่ด้านข้างใช่หรือไม่โอที่หวยขบคิดเล็กน้อยขณะจะผงกศีรษะแต่แล้วก็พลันสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่ได้ข้าพเจ้าไม่อาจนำท่านร่วมทางเพราะเหตุใดการไปครั้งนี้เมื่อเสี่ยงอันตราย ท่านกลับเป็นโกเนียใหญ่อันหยดย้อยหากแม้นปีแป้กงจู้ร้องสอดคำท่านอย่าลืมว่าที่นี้เป็นทะเลทรายเมื่ออยู่ที่นี้ข้าพเจ้ายังมีประโยชน์กว่าท่านอย่าว่าแต่ต่อให้ท่านไม่นำข้าพเจ้าร่วมทางข้าพเจ้ายังคงติดตามท่านไปโอที่หวยขยี้จมูกอีกคลาฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ไม่มีสตรีสงบเรียบร้อยเมื่อมีสตรีชุลมุนวุ่นวายคำพูดนี้กล่าวไม่ผิดแม้แต่น้อย